วันนี้ย่าจะมาแชร์เรื่องประสบการณ์เรื่องใบพลูค่ะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะค่ะ ที่ย่าใช้อยู่ประจำก็คือ ต้มน้ำอาบ ต้มแช่เท้า ให้หายเมื่อย ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดสำหรับย่าที่ใช้ประจำ ย่าจะต้มใบมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เวลาเราล้างห้องน้ำแล้ว เนี่ยค่ะ ใบพลูย่าจะปลูกไว้ประจำบ้าน เวลาเราล้างห้องน้ำแล้ว ย่าจะต้ม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ จะปลูกไว้ขึ้นเต็มเลยค่ะ มันจะขึ้นเรื่อย จะขึ้นบ้านนี่แหละ เอ้า มาทำอะไร ฮะ ทำอะไร โทนี่ โทนี่ทำอะไร ฮะ โทนี่ทำอะไร สนใจ เราจะปลูกไว้ข้างบ้านอย่างนี้ค่ะ ใบจะสวยมาก ยิ่งเด็ดยิ่งแตก ไม่มีหมด ไม่มีสูญพันธุ์ <coughs> ย่าจะปลูก บางทีต้นยะนางก็มีขึ้นบ้าง ตรงนี้ต้นนี้ย่าจะเก็บกินจนหมดแล้วค่ะ นี่ ใบจะหมดแล้ว เก็บกินจนโก๋นแล้ว นี่เมล็ดมันเม็ดแดง ใบเกลี้ยงแล้วค่ะ แก่ไม่ทันย่ากินต้นนี้ อันนี้ยังไม่ได้ค่ะ อันนี้ยังอ่อนไป ใบนี้พวงนี้ ยังไม่พอกิน ให้มันแก่สักประมาณอีกสักหน่อยถึงจะกินได้ บางทีมันขึ้นกับใบพลูมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ นี่ค่ะ ใบมันจะแกรนๆเนี่ย ใบยะนางมันจะแกรนๆ ใบพลูมันเยอะกว่า มันสู้ใบพลูไม่ได้ต้นนี้ จะช้า <coughs> ตรงนี้จะรกสักหน่อย เพราะเอาไว้ให้ใบพลูขึ้น เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ๆ สวยๆ ใบโตๆ สวยๆ ยิ่งเด็ดยิ่งแตก ยิ่งเด็ดยิ่งแตก ไม่มีตาย ใช้ประโยชน์ได้ตลอดปีตลอดชาติ ไม่มีตาย ปลูกไว้ตั้งหลายปีแล้วค่ะ ใช้ประโยชน์เรื่อยมา จะต้ม ต้มแล้วผสมน้ำล้างห้องน้ำเสร็จแล้ว ราดกับพื้นนะคะ มันจะดับกลิ่นได้ดีมาก แล้วก็พื้นห้องน้ำจะแห้งเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยค่ะ ย่าจะใช้ประมาณสัก10 วันย่าจะราดทีนึง แล้วมันก็จะห้องน้ำจะแห้งสะอาดค่ะ ดับกลิ่นคาวได้ดีมากค่ะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ทำแบบย่าดูนะคะเผื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ของอยู่กับบ้านค่ะ ไม่ได้ซื้อได้หา หอมมากค่ะใบพลู ลองดูนะคะ ใบพลูกินหมากของคนแก่นี่แหละค่ะ แต่ย่าไม่ได้กินหมาก ย่าเอามาใช้ประโยชน์กับตัวเอง ต้มอาบ ต้มแช่เท้า แล้วก็ประโยชน์คือราดพื้นห้องน้ำสุดยอดเลยค่ะ ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ย่าเตรียมมาจะต้ม ต้มหมดก็ได้ค่ะ ไม่หมดก็ได้ ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่นี่ย่าเห็นบ้านย่ามันเยอะไง ย่าเลยตัดมาเดี๋ยวมันก็งอก ไม่มีตายค่ะ นี่ค่ะพอต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาใส่เลยค่ะเอาใส่เลยเดี๋ยวย่าไม่ถนัดย่าจับกล้องคนเดียวต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวย่าค่อยดูนะคะ เนี่ยค่ะ มันเดือดปล่อยให้มันเดือดไปเลยต้มประมาณนี้ค่ะ เอาไว้แบ่งไว้แช่เท้าด้วยราดห้องน้ำด้วย เวลาเราล้างห้องน้ำเสร็จหรือว่าหลังอาบน้ำเราก็ราดไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้อาบน้ำเสร็จราดพื้นไปเลยค่ะ แล้วพื้นจะแห้งหอมค่ะ ลองดูนะคะ เป็นประโยชน์กับครัวเรือนมากค่ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาค่ะ ปลูกไว้ใช้เองที่บ้าน รู้สึกว่ามันจะมีประโยชน์มากฆ่าเชื้อแบคทีเรียในห้องน้ำได้ดีมากค่ะ อันนี้ประสบการณ์ตัวเอง ลองดูนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ